สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ โค้ชด่วน แจง2สาเหตุ วิมลรัตน์ จิดาภา ติดทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย คัดโอลิมปิก 2024 โค้ชด่วน หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เผยถึงการเลือก2ดาวรุ่ง วิมลรัตน์ ธนพันธ์ บอลเร็ว และแบมจิดาภานาหัวหนอง เป็นหนึ่งใน 15 ผู้เล่น ชุดสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกว่า จริงๆ ก็เป็นเรื่องของศักยภาพนะครับ เพราะว่าเรามีการฝึกซ้อมและประเมินผลกันอยู่แล้ว รวมถึงประเมินการแข่งขันต่างๆของทุกแมตช์ด้วย เพราะฉะนั้นการตัดสินใจไปเล่นรายการนี้ เป็นเพราะเราคิดว่าเขาใช้ได้ เราถึงนำเขาไปใช้ เพราะว่าความเหมาะสมและความสมบูรณ์จริงๆ แล้วไม่ต่างกันมาก แต่มันขึ้นอยู่กับแท็กกติกาที่เราจะใช้ในแต่ละแมตช์ ส่วนเรื่องการกดดันหรือกังวลก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเทศเราไม่มีนักกีฬามากมายขนาดนั้น เราไม่มีตัวเลือกที่จะให้เลือกชุด A B C D หรือ 7 มันเป็นไปไม่ได้ เรามีเท่านี้เราก็ต้องบริหารจัดการทีมที่มีอยู่ให้เต็มที่ แล้วก็ดูแลนักกีฬาไม่ให้บาดเจ็บ เล่นยังไงก็ได้ให้สมบูรณ์แล้วไม่บาดเจ็บ นักกีฬาแต่ละคนมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลทุกคนในทีมให้สมบูรณ์ที่สุด ทั้งนี้โค้ชด่วนได้มีการเปิดเผยว่าจะมีการตัดตัวผู้เล่นทั้งหมด 14 คนในวันสุดท้ายก่อนการแข่งขัน สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เรามาอัปเดตข่าวสารอะไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ